ไทโชพร Kamikochi ตอนนี้อยู่ที่สถานี Kamikochi 8โมงดี สวยมากดูดิ อากาศดีมาก น่าจะประมาณ7ถึง5ถึง7องศา
แผนที่อันนี้ซื้อมาในราคา100เยน
ภาษาอังกฤษ
จะบอกเป็น route การเดิน ตอนนี้เราอยู่ที่ Kamikochi Bus Terminal แล้วเราก็จะเดิน2 ชั่วโมงนะ เนี่ย อันนี้กลับปะ beach ก่อน แล้วเราก็จะไปอีกอันนึง
โอเค
โอเค
let's go ตอนนี้8โมง เรามาที่นี่ตั้งแต่แบบ
8 โมงแล้ว
บัส รอบที่4มั้ง6 โมงครึ่ง
เออ เออ
มาถึงที่เนี่ยประมาณเกือบ7โมง แต่ถ่ายรูปเมื่อกี้ก็เกือบชั่วโมงแล้วเรา
ใช่ใช่
ประมาณ45นาที อยู่ที่ไทโชพอน และนี่คือ สถานีแรก
อืม
สวยมาก
งามมากแม่
สวยมาก โอ้โห
อยากเป็นเงือก
แบบนี้คือไม่หยุดถ่ายไม่ได้ ต้องหยุดแล้วก็ถ่าย โอ้โห ถูกใจไหมหมู ใสมาก ดูความใส ในความสวยนี้ พอใจไหมวัน
โอ้ยสวยมากแดด
ระวังหินนะ
เราแบบ โชคดีมาก
ต้องมาตอนเช้านะ ถ้าใครจะมา Kamikochi ต้องเดินตอนเช้า แดดมันจะมาอย่างนี้พอดี เช้านี้คือเรามาถึงแต่6โมงครึ่ง
อ๋อ
มันในฉากอะ มันภาพวอลเปเปอร์
สวยมาก
ไม่ถึงสักที เมื่อจะถึงแล้ว
อีกนิดนึงอ่ะ
แต่วิวข้างหน้าแบบ โอ้โห น้ำ
อุ้ย
ดีมาก
อุ้ยข้างบนอ่ะดีอ่ะ
ตอนนี้อยู่จุดพัก
เดี๋ยวรวบรวมให้
เมียวจิน กินข้าวปั้น
ตอนนี้ต้องเก็บ save แบต
600 เยนนะ
นะว่า
ข้างบนอะไรก็แพงเนาะ
ข้าว ข้าวเมื่อกี้เค็มมาก
ก็มันหมักแล้วไง มันโดนอันนี้หรือเปล่า
ใช่ เอออาจจะใช่แต่ว่าไม่รู้นะ อืม
อืม ใช่อะไรอ่ะ ผักดอง
อืมเข้ากัน อืมเข้ากัน
อันนึงเป็นแซลมอนอันนึงเป็นผักดอง
เฮ้ยอร่อย
ระหว่างทางเดินกลับ อยู่ที่สะพาน
เมียวจิน
เมียวจิน
จากกัปปะบริดจ์เดินมาที่เมียวจินประมาณ
แกปะ
45 นาที แต่ว่าเราใช้ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมง ชั่วโมงหน่อยๆถ่ายรูปเยอะ
ชั่วโมงใช่ แล้วเราก็กำลังจะเดินกลับอีกด้านหนึ่ง
เดินกลับทางนี้นะ ฝั่งนู้นแล้วก็เดินไปถึง
ไปถ่ายตรงสะพานไหม
ทำไมคะหมู เดินวนมาไกล ถึง กะปะบีช อีกรอบ วิวร้อยล้านมาก สุดมากอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้มา นี่มาข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้ น่าโอเคนะ